เออเห็นอยู่
สาวเปียวกะนางนี่ล่ะจังดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ทีมพ่อ แพ้แว่มาร่วมตัวกันเนาะมื้อนี้เนาะ มาหาบักหอยค่ะมาหาบักหอยน้ำกันไปรุ่นน้ำกัน
มาไง
มากับช่องต้นตะลุย
คุณ
โดนพ่อกันครับผม
เทเล ไม่ได้พอกันโดนเนาะพี่วันเนาะ
กับ
ขนาดอยู่ใกล้ๆกันนึง
แมน กับกอบสายลุยนะคะ
ค่ะ
มาตะเปียวกอบสายลุยไปหยัง
ไปหยัง
ไปเบิ่งน้าปัง
เบิ่งหน้าปังพี่น้อง
เพิ่นติดภารกิจค่ะ
ติดภารกิจค่ะ
ไปลุ้นน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องมือนี้เอาทั้งถุงพายทั้งกระตามมาใส่ว่าสิได้หลายบ่เนาะหน่วยหนึ่งอะให้
ใส่
สาวเปียวอันนี้เอา นี่แม่ตา <laughs> กูละนาย โคตรโพอีหลีนี่ เห็นไป
เห็นแล้วนี่บ่
เออจังสันล่ะ มันได้บ่ตายบ่โอ
โอ้ยตายเลย้พี่น้อง
ยนอเฮวว่าสัน เออ เด้
เอาเสียมดีกว่า
เอาตะของัดก็ได้เสียมก็ได้แล้วแต่ เออหน่วยใหญ่สิคือโอ้ <laughs> โอ้ ใส่ เอามาลุ้นน้ำกันว่ามันสิยังหรือสิอยู่สิ
แม่นอยู่วะ
กินได้หรือสิเน่า สามหน่วยท่านใดอยู่
แม่นอยู่วะ
นี่ ติวช่วยได้เสย
เออได้อยู่ค่ะ
อ้าวมัน
แดดเขา
ได้บ่บุ มันก็ลง น้ำดินแข็งๆเนาะ
นี่
ได้บ่ได้อยู่
ได้อยู่
เบิ่งหน่วยนี่ได้บ่เนาะอุ้ยได้เสยนี่หน่วยบักใหญ่นึง นี่ อุ้ยได้อยู่เป็นขวย นี่สามหน่วยมันเป็นขวยมันหมุนลงไปเห็นสามหน่วยหนึ่งสองสามอาจจะมองนี่เออแม่นอีหลี เอาเสียวเสียมหรือเอาตะขอ เช้าเปียว นั่น หน่วยหนึ่งอาจจะคือเป็นปองอย่างนั้น
ก็ใหญ่ทุบเมื่อกี้นี่
ได้บ่ บ่
ได้อยู่
นั่นได้สวยค่ะเบิ่งวรรณภาจะเคลียร์ให้ ได้
ได้ค่ะ
แรมเอิ่นใส่อะไรบ่ว่าสั่นว่าพี่น้องเบิ่งมันหมุนอยู่จังซี่แหมเป็นขวยเลย
อืม
<laughs> จักหน่วยบุนั่น
นี่
ได้อยู่เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องเป็นแต่มวนค่ะทีมงานต้นตะลุย <laughs> มื้อนี้อาจจะได้เป็นสอบทีมงานต้นตะลุย ได้อยู่มั้งเอ๋วะเปียว เอาไหม แกนขี้ดินก็ได้
ได้อยู่
ได้เสย นี่ค่ะ
เดี๋ยววัน
นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง
นี่โอ้ยนี่นึกว่าไปขี้ตมบ่แม่น
มันคือ มันอั้นเจ้าของไว้ไหมมันเอาขี้ตมปิดปากเจ้าของไว้พี่น้องเอ๋ย
นี่
แต่อยู่หัวนี่แหละเอิ้นว่าบอกหอยของไงโว้ยสองสามหน่วยผู้ตัวนั้นเปียว
สามหน่วย
แหลม รุ่นเห็นว่าบานรุ่นบอกหอยรถแหลม
รุ่นเห็นปานรุ่นบอกหอยปานรุ่นสี่
โอ๊ย
สี่
รุ่นเห็ดปานโอ้รุ่นอันบักหอยปานรุ่นเห็ด
รุ่นบักหอย
โพดโพเว้ย ต้นโดนจังมาพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าไทยเฮ็ดหน้าปัง หลายแล้ว
สี
ได้อยู่ นี่ก็ได้อยู่ นี่หน่วยนี่สิเหลือไว้ได้กินบ่ล่ะนี่
หน่อยๆนี่ดิ
หน่อยๆก็มี ตายแล้ววะหน่วยนั่น มึงหน่วยใหญ่นี่ก็ได้
ปู
ได้โซย
ไง
ไม่หยังล่ะ เคลียร์มันกันนะเปียวก็ต้องขุด ได้เก็บเอาไหม นี่เด้อพี่น้อง นี่ไงเอาเปียวเอา
ได้อยู่
นี่ก็ง่ายได้อยู่นี่ได้
อันนี้ได้อยู่ป่ะ
อันนี้ก็ได้แน่นอน นี่ เอาของงัดเอาค่ะ
เออ ได้อยู่ เนื้ออ่านหอย
มันบอกหอยเอาขุดมาไงน่ะ มันก็หมุนอันเป็นห้วยเนาะ
หน่วยหน่อย
โอ้ยบอกหอยน้อยฮะเจาะ หมดกินมัน
ได้อยู่ ได้อยู่
พี่ตัวหน่วยพอดีพอดีเนาะ
สอง อู้เต็มอยู่เด้อนี่
โอ้ดินแกน บอกหอยมีแต่หน่วยเหลืองๆเนี่ยจังสิเนาะเปียว
หอยเชอรี่เนาะ
เนี่ย
ได้อยู่ได้
ได้หมดเลยนั่น
อยู่เป็นหมู่สิแล้วเนาะ โอ้หมดคันไฟ
เคาะบ้างกันนะ
ได้อยู่
เคาะนี่แม่ <laughs> กูละนาย บ่อยเคาะดินไปเคาะหอย
บ่แม่นดอก
ซุ่มงุ้มหนาอยู่หันก็สิได้อยู่ดิ นี่นี่มาบังกันนะนี่ งัดขึ้นได้ค่ะ
หน่วยใหญ่เด้
ใหญ่เนาะ
อย่าบ้านหนูบ่ได้ดอกมันเน่า
เน่ากระทิม บ่อึดบ่อยากตัวพี่
นี่แม่
มันเฮ็ด
ได้อยู่
มันเฮ็ดเป็นขวยขึ้นเห็นว่าปิว
นี่แม่อย่าบัน
นั่นเดียว
คืออยู่เป็นหมู่แท้นั่น
นั่น
มันตายแล้ว นี่แม่
มันเจาะ มันหมุนหิตมอยู่ได้บ่นี่
ได้
โอ้ท้องกับห้อง ได้เทละกรรมมึงสิกับใครอยู่
ได้ นี่บ่
เลือกเอา โตตายโตบ่ตาย
ได้บ่ได้อยู่
ได้นั่น
แข็ง
นาน นาน <laughs> ได้ปะ
บ่ได้ ได้อยู่
อ้าวบัดที่นี่กิ้มเอากิ้มเอา อันใดเลิกกับ
นี่ได้บ่ได้นี่อีกอุ้ย
มันสิอยู่ตื่นๆดอกมองนี่
คืออยู่จังซี่
มันหมุนบ่เลอะลงเนาะโอ้ยติดอ่าง กาหมุนบ่ลง
สอง
ใส่หมองไหนอีก
พี่
เป็นตะมันทีเดียวเนาะจังสิเนาะ
นี่ แม่
โอ้ยถือกินบักหอยเหม็นบ่
อย่าวันแม่
ถือกินบักหอยเน่าเน่าบ่เปียว
นี่
ไหน
หนึ่งสองสาม นี่
เขาถ่ายแต่
พาจะโดนระบอก
คุณนาย
มีการนับพร้อมเด้
มวน
3หน่วยเลยเนาะ4
มาเวลามาเอาพี่ละแล้ว
นี่
พี่ละแล้วหน่วยใหญ่นี่ได้บ่เนาะได้แน่นอนเพราะว่าห้อยมันลงหมุนลงใหม่ๆพี่น้องเบิ่งนั่น ห้อยหมุนลงใหม่ๆนั่น ฉันว่าแล้ว
อันนี้ก็ได้ค่ะ
เออนี่ล่ะ
โอ้ไม่เห็น
มันจะเป็นขวยขึ้นอย่างนี้นะ นักเรียน
นักเรียนไม่เคยหา เคยหาแต่เห็ด เออได้
หาหอยครั้งแรกของเปียววลีป่ะ
เฮ้ยนี่อันนี้คืออยู่ในไงแท้เดี๋ยววัน
โว้สั่นเนาะ สิเอื้อนหอยไงวะแน่
บ่ได้ บ่ไง
เอ้าใส่มองไหนเดียวนี่
นี่แม่นี่แม่ได้บ่นี่
ป้าดพี่น้องสิบ่ได้หลายอยู่บ่ โอ้โห
อยู่จังซี่บ่
ไหนดูสิ ไหนดูสิ เลือกเอา
ได้ตัว
ได้ มันก็บ่เลือกเนาะ
ได้ตัว เฮ้ยนี่ดิ
ใส่
นี่แม่ แม่นบ่ได้บ่
เออได้อยู่ดอก ขันมันกองก้นน่ะมันได้อยู่
ได้อยู่ น้ำมูนี่ได้บ่คะ
ก็ง่ายเบิ่ง นั่นได้บ่เนี่ยนั่น
บ่ได้
ได้
ได้อยู่
เออ
นี่อีกหน่อยนึง ก็อยู่ไหนแต่ว่า
มันหาหม่องอยู่เนาะหาหม่องไหนซุ่มๆมันมากองกันอยู่หั่น
กินบ่ได้
เบาแล้วนี่ <laughs> เคี่ยวง่ายๆเลยเนาะ ตื่นๆง่ายๆเคี่ยวเลย นี่ เป็นจะได้อยู่
โอ
โอ้
้
เคี่ยดินออกคือเป็นม้วนมุงครูคีรีเพราะปานเฮ็ดพอแท้ดีนั่น นั่น
นั่น
ไหนบ่เนาะอันนี้ ก็งัดทางปากมันได้หญิง
ปากอยู่ไส
เออนั่นละงัดขึ้นไปแล้วหญิง เออสั้นละหญิงนั่น
ใหญ่เลยวะ
ใหญ่เนาะ อยู่นี่หลายๆหน่วยอยู่บ่เป็น10อยู่บ่ นั่น ได้หมดอ่ะได้หมด
อันนี้ก็ได้ได้
เอารุ่นตรอรุ่นตรอค่ะอยู่ในเหลือบสิบ่มีอยู่หรือ นั่น
ไหน
หน่วยนี่ได้บ่บ่ได้นั่นคิดว่าสิได้หน่วยนั้น
เออได้
นั่น นี่เอาแน่หน่วยนี่
บ่ได้ตายแล้ว
ได้บ่
อันนี้
คอนอุดรูดเอียดเลียดอยู่ นี่เปียวพูดน่ะ
เอ้ยอย่าว่าอย่าเห็นบ่หน่วยนี่
เห็นนั่นแหละ
แต่ก็บ่เห็น
โอ้ยมึงเนี่ยเปียวบางเนี่ยเหยียบมันน่ะ เหยียบมันแล้วพี่น้องมึงเนี่ยวรรณภาเหยียบมันเมื่อกี้นี่
อย่าว่าหน่วยนี่เจ้าก็บ่เห็นบ่นี่
แตกเลย บัว นี่เปียวไงเอามันเนี่ย นี่เหยียบมัน บอกอ้วนนึงพี่น้องมึงเนี่ย นี่ ลุ้นต่อค่ะไงค่ะเข้าไง กองกันอยู่ ปันเห็ดเพาะเนาะ
ได้อยู่
ได้หมดเลยอยู่นี่
เฮ็ดเพาะก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง
โอ้ยหน่วยซ้ำบักหอยนี่คือคักเนาะ <laughs> เห็ดเพาะ ได้หมด เอามาลุ้นหน่วยบักใหญ่นี่ เห็นเนาะกิ่มหมองเลิกๆหมองเป็นหูไงขึ้นเลยนะ
ใช่ละ
เออสนะ เป็นแต่หน่วยใหญ่ค่ะปาด
ของใหญ่ค่ะ
สองหน่วยเต็มตาได้ไหมเนาะ
สุดยอด ใหญ่เดียว
คุณ ปาดหมองนี่ได้หมดเลย
อย่ามันนี่
มาพี่เด้อ
อย่ามัน
คือกองกันอยู่พี่น้องเบิ้ง มันกองกันอยู่ พุ่นนะ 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 ได้หมดได้หมดเลยเปียว กิมเอากิมเอา วันนี้อันนี้ก็ยังได้เลยนี่
นี่แม่นี่
โมได้หมดเลยพี่น้องเอ๋ย มัน
ไป
กิมเอากิมเอาแบบนั่นนั่น สวยงามทีเดียว
เบิ่งตาหน่อยพี่น้อง
ข้าวเดียว
แป๊บเดียว
เหือน้ำยาเนาะพี่น้องเบิ่งมันอยู่ มันหมุนมากองกันอยู่ ข่อยมงหนึ่ง หมูนี่กี่หน่วยโอ้หลายหน่วยอยู่
อันนี้
ได้ พี่น้องเบิ่งมันไต่มาแหม่ปิวหัวนักหนักอ่ะ โอ้ยเหม็นหอย นู่นนี่กันเน่า นู่นนี่กันเน่า
ได้อยู่นี่
<laughs> ได้เสย คือเหม็นสัน
เบิ่งเนี่ยหมูตายเต็มอยู่
ตัวรอดก็รอดเนาะ นั่นเด
ใส่
ผู้ไหนมันมาสิเบิ่ง
เขาเหยียบ
นี่โอ้พี่น้องเบิ่ง
นึกว่าตายบ่แม่น
เอาเลยนั่นเอาเลย
ได้อยู่
ทางมัน นี่หน่วยนึงน่ะเห็นบ่
เออบ่เห็น
โอ้ย นั่น
พี่น้องแตกเขือบเลย
บอกอ้วนหนึ่งเนาะ
โทษทีค่ะ รุนแรงเป็น
รึบ
นี่ นี่ไง เป็นหมูเลยเนาะ
เป็นหมูเลย อันนี้ก็คือยังหนักดีแท้เนี่ยเด้อันนี้ นั่น ได้หมดเลย
แต่สะอ่อน
นี่อีกบ่
บ่มีแล้ว
มึงบรรยากาศ สาวแหลมกับต้นตะลุย
ว้าวอยู่ในหญ้า
กับลูกหลาน
เด้อพี่น้องนะ ยกเอาน้ำหญ้านี่ล่ะ
นี่ โอ้ หม่องนี้แหม มันบ่ตายเด้แหลม บ่ตาย นั่น บ่ตายจักหน่วย มีแต่หน่วยพอดี
เออ
นั่น เห็นบ่
ได้อยู่
นั่น ฝามันปิดหมด นี่ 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 นี่
โอ้ย ตาย ได้
เคี่ยกิน คือไก่ นั่น เป็นกองอยู่ กองนั่นได้บ่นี่ ได้หน่วยเดียว
บ่ มัน
อุ้ย เปลว
อิหยัง
เฮ้ย ไหนอะ นั่น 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 โอ้ นี่เน่าแล้ว
เพื่อนเน่าค่ะ
มันอยู่เลิกซื่อๆ โอ้ย เน่า มันเบา
แม่น
มันบ่ได้เน่า แต่ว่ามันเบา
อันนี้มันหนัก
เอาหน่วยใหญ่ๆ
ซับไปเลือกเอาแต่หนักๆ นี่
หน่วยใหญ่ๆ นั่น
ได้อยู่
ฝาเต็ม นี่ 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 ได้อันนี้ หรือมันคือหงายแท้เนาะ อันหงายบ่ได้เด้ยายว่า
บ่ได้แล้ว
เอาอันงุ้มหน่วยงุ้มงุ้มลงมันได้อยู่
เบาเด้ เอาอยู่บ่
อุ่น
ได้
โอ้ย โอ้ย
ได้ ได้
โอ้ย ได้หมดเลยค่ะ
ได้อยู่
ได้หมด พี่น้องเบิ่ง
นี่ก็ได้ เก็บเอาลูกเป็นหยัง
เอาเก็บเอาโลดแล้วเนาะ นั่น หนักดีแท้ โอ้ย เว้ย
ได้
หนักดีดีเปลวนี่ พุ้นนะ ได้บ่
ได้สิ
พุ้นนะ ในป่าหญ้านี่หื้อขึ้นแม่นหมดเลยจ้า กี่เหมาบัดนี้ มาแม่แหลม <laughs> อู้ย พุ้นน่ะ
เต็ม
นี่ โอ้ย บักใหญ่คือไดบูนี่ กี่เหมา กี่เหมา หงายขึ้นมันได้บ่ <laughs> ทางมันก็มานั่งเป็นพี่เปียว เปียวพี่
เออ
เอ้ย เป็นเงา เป็นเงาอยู่พี่น้องมึง นั่น ได้บ่
ได้
ได้เสย นั่น นั่น ว่าตัว
ป๊าด อันนี้
คือหน่วยใหญ่แท้นี่
อันนี้แท้
สาวจันแลมข้ามไปได้จังไดวะ ต้นหน่วยใหญ่ๆ เห็นไหม หั่น
ได้อยู่วะ
นี่ ได้บ่นี่ มา สับเลย โอ้ย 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 มันเป็น
ได้
ได้อยู่
โอ้ย ขวดอันไหน มีแต่อันเดียวมึงเนี่ย
อันนี้ก็ได้ อันนี้เด่นมา โอ้ หนักดีฮักเปียว นี่ โอ้กองกันอยู่เนาะ
เปิดให้พ่อเนาะ
มันอยู่ได้น้ำมันหากอันนี้หากหญ้านี่ นี่ เนี่ยฝาเต็มเต็มเลยเนี่ย เห็นไหมสองอันนี้สามอันนี้
เออ เต็มเต็มอยู่อย่าง
นั่น ได้หมด
อยู่น้ำหากนี่เย็นเนาะ
เอาอันนี้ นั่น นั่น
อืม คืออ้วนดีแท้
อ้วนตัวมันอยู่ในขี้ดิน
โอ้ย เอ๊ะใจละเอียด อุ้ย
อุ้ยไปเจาะมันแตก
โอ้ย
อุ้ยอ้วนดีเด้เอาโลด
ซี่บุญตัวนี่ โอ้
เอาสาวจะแหลมกลเบิง
ก้นค่ะก้น
เนี่ยมันเป็นขวยแบบนี้เออนั่นเห็นบ่
ค่ะพี่น้อง
นั่น
อุ้ยหน้าติ่มมารออยู่
มันเร็ว
ไงคือค่ะคือเนี่ย
ให้สาวจะแหลมหาซอย
ตัวนี้เนาะ
<laughs> เห็ดขวยไงคือข้างเนาะ พี่แหลม เออนี่เด้นี่เด้แหลมเอาแม่
ได้เด้อค่ะนี่
ได้หมดนั่นน่ะ
ไงบักไงบักปี
ได้
หน่วยนี่หน่วยเต็มดีดีเด้
โพดอีหลี เอา
โอ
เป็นก้องเป็นกองอยู่มาเสียได้จักหน่อยหมองนี่พี่น้องเบิ่งน้ำกัน
เน่า
เฮ็ดขวยอยู่
เน่า ว้าย เนี่ย จอยเอาโหลดเนาะอีวัน
เอารถ
นี่พี่น้อง
มันจังบ่มีไขมัน มันจังหุ่นดี หุ่นดีคือบอกหอย
เออ
พูดอยู่เลิกๆกับมีได้แลมใส่ไหมอันนั้นมันอยู่ใส่
เนี่ยเด้อ
พูดน่ะ
ไงไงอันนี้ก็บ่ได้เด้นี่ มันสิเสียบมัน โอ้มันก็แข็งหน่อยพี่พัดเนาะ
แข็งเนาะ โอ้ได้บ่ล่ะ
เด้เต็มหมอรออยู่
นี่แม่แหลมมันอยู่เลิกๆนี่แม่ จักหน่วยวุ้นหันเอียบ่ะ
นี่คักนี่แน่เด้พี่น้องเอ้ยสาวจะแล้วจะตื่น
<laughs>
อุ้ยเต็มดี
ฝาเต็มดีดีมันอยู่ใน มันแลนลงหูพี่น้องเอ้ยหอยแลน
นี่ หอยเล่น ใกล้แล้วเด้
เต็มเลยเด้
ใกล้ใกล้ค่ำไหม
อ้าวพุลตาพุลตาสาวจันแรม บ่าวต้น เปียวกอบสายลุยค่ะ มึงเนี่ย มาแป๊บเดียวเนาะเฮาเนาะ ก็บรรยากาศยามค่ำ บรรยากาศสวยๆพี่น้องมึงเนี่ย นี่ หาไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องหาไปน้ำสัวสิหอดรถเนาะ จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยสิได้เมื่อแล้วพุ่นบ่าวต้นยัง บูขั้วขั้วไปพุ่นละ เต็มตาแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหมค่ะคลิปนี้ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้บรรยากาศเนาะ